โอเค ในวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับขั้นตอนง่ายๆนะครับ ที่เราจะสามารถทำ text ในโปรแกรม Blender เนี่ยให้กลายเป็น text แบบ advanced ขึ้น นั่นก็คือเป็น text ที่เราสามารถดัดงอ หรือว่าทำให้มันโค้งงอแบบนี้ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถควบคุมได้แบบอิสระกันเลยนั่นเอง แล้วก็ในวันนี้เนี่ยก็จะมีทั้งตัวอย่างแล้วก็วิธีการทำให้ดูเนาะ เดี๋ยวเอาตัวอย่างให้ดูก่อนเลยว่าถ้าเราทำเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับที่ผมได้ทำเอาไว้เมื่อกี้เนาะ เอาให้เพื่อนๆดูนั่นเองว่าเปิดคลิปมาเราจะได้แบบไหนเนาะ โอเค อันนี้เนี่ยเราก็จะมาดูขั้นตอนแรกก่อนเลยเนาะ หลังจากที่ชมตัวอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันตั้งแต่การไปที่ Object Mode ก่อนเนาะ เราจะ ทิ้งตรงนี้ไปก่อนเนาะ แต่ยังไม่ลบเนาะ ให้เป็นตัวอย่างก็พอ โอเค เดี๋ยวเราจะมาที่ Shift A เนาะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมจะขอเปิดตรงนี้ไว้กัน ก็คือเป็น Screen Cast Key เนาะ จะได้รู้ว่าผมกดปุ่มไหนบ้างนั่นเอง โอเค Shift A แล้วเราไปที่ Curve เนาะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะมาเริ่มตั้งแต่ Basic ก่อนเลย ก็คือที่เป็น Circle จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถใช้พวกนี้ได้เกือบทั้งหมดเลยเนาะ โอเค หลังจากที่เรา add Circle ที่เป็นทรงมาตรฐานที่ผมได้ชอบใช้เนาะ ก็คือคลิปอื่นๆเนี่ยผมจะชอบใช้พวก Circle เป็นหลักเนาะ อันนี้ก็จะเป็นนับว่าเป็นมาตรฐานเลยนั่นเอง โอเค หลังจากที่เราได้เจ้า curve ตัวนี้มาแล้วนะครับ เราก็ไปสู่ขั้นตอนที่ 2 กันเลยนั่นเองสำหรับใครที่ใส่เจ้า curve มาแล้วเนี่ย ก็อย่าเพิ่งไปปรับขนาดหรือว่าไปทำอะไรมานะครับ ปล่อยไปแบบนี้เลยนั่นเอง โอเค อย่าเพิ่งไปทำอะไรมาเนาะ แล้วเราไปดูขั้นตอนที่ 2 กันเลยดีกว่า เราจะไปที่ text กันก่อน text ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถเขียน word อะไรได้ตามใจชอบเลยเนาะ อย่างผมจะพิมพ์คำว่า Steve เข้าไปนะครับ ก็ เอาใส่นิดนึงแล้วกันเนาะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันอาจจะสั้นไปหน่อยแล้วกัน with small อันนี้ก็เป็นการด้นสดเนาะ โอเค เดี๋ยวดูก่อน hand อีกตัวหนึ่งแล้วกัน Steve with small hand เนาะ อันนี้ก็จะเป็นคำที่ด้นสดออกมาเลย แล้วก็อันนี้เนี่ย ถ้าสมมติว่าตัว text มันใหญ่เกินไปเนาะ เราก็กดตัว S เพื่อย่อขนาดมันลง ผมจะเอาไว้ประมาณนี้ก็พอ แล้วทีนี้เนี่ย ให้เราอย่าเพิ่งไปกดอะไรมันเนาะ ดูแค่ที่ text อย่างเดียว เสร็จแล้วให้เรากดไปที่ modifier นะครับ แล้วก็ไปที่ deform เนาะ deform เสร็จแล้วเนี่ย เราก็กดไปที่ curve เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่าจะมีเขียนคำว่า curve object ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวขยายให้ดูก่อนเลยตรงนี้ โอเค เรากดเข้าไปแล้วเล็งไปยัง curve ที่เราต้องการที่จะให้มันเข้าไปอยู่เนาะ ก็กดตรงนี้ได้เลย เราจะเห็นว่าเจ้า Steve with small hand ที่เป็น text ที่ผมได้เขียนไว้ตรงนี้นะครับ มันจะเข้าไปอยู่ในตัว curve เรียบร้อยแล้ว และทีนี้เนี่ยเวลาเราจะหมุนเนาะ เราก็ทำง่ายๆเลย กดทั้ง 2 ตัวที่เป็นทั้ง text และ curve เนาะ หมุนไปแบบนี้เลย โอเค หลังจากที่เราได้มาแล้วนะครับ เราก็หมุนขึ้นมาแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นการจัดเรียงตามใจชอบของเราเลยเนาะ แล้วทีนี้เนี่ยเรายกขึ้นมาหน่อย ซ่อนตัวนี้เอาไปก่อนเนาะ เพราะว่าตัวนี้อาจจะแบบบังตาของเพื่อนๆได้เนาะ เดี๋ยวผมซ่อนไว้แป๊บหนึ่ง โอเค เรามาอยู่ที่ Steve with Small Hand เนาะ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะจัดการโค้งงออย่างที่ผมพูดไว้ตอนต้นคลิปเนาะ เราก็ดึงออกมาแบบนี้ จะมีการดึงลงมาหรือว่าแม้กระทั่งการหมุนตรงนี้ก็ได้เนาะ มันเป็นลาดชันลงไปแบบนี้ก็ได้ไม่เป็นไร โอเค ทีนี้นะเราก็ ดัดได้ตามใจชอบเลยเนาะ อันนี้ก็คือแล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าเพื่อนๆจะดัดแปลงหรือว่าไปเสริมเติมแต่งยังไงก็อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เนี่ยก็พอแค่นี้ก่อนเนาะ แล้วก็ลองใช้วิธีที่ผมได้สอนในคลิปนี้เนี่ยไปลองเล่นกันดูเนาะ แล้วก็แน่นอนเลยว่าก่อนจากกันไปนะครับ ก็สามารถเม้นได้เนาะ สงสัยเรื่องไหนหรือว่าที่อยากจะให้ผมสอนเรื่องไหนเนาะก็ทักมาได้เลยเนาะ เพราะว่ามันจะได้มียอด engage เพื่อที่ทางช่องเนี่ยจะได้ถูกดันให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นกันนั่นเอง โอเคสำหรับในวันนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ แล้วก็อย่าลืมเอาไปเล่นกันดูเด้อ โอเค goodbye ครับทุกคน พรุ่งนี้เจอกันเนาะ